สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า มีใครแอบหึงหวงคุณอยู่ไหม ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีใครแอบหึงหวงคุณอยู่ไหมนะคะ ค่ะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ มีใครแอบหึงหวงคุณอยู่ไหมนะคะ อาจเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ อาจจะสลับพลังงานกันได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ มีใครแอบหึงหวงคุณอยู่ไหมนะคะ มีคนแอบหึงหวงคุณอยู่นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ นี่ค่ะ มี3คนนะคะ คืออาจจะ นี่ค่ะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ใครๆก็เข้าหานะคะ แล้วก็มีคนแอบหึงแอบหวงอยู่นะคะ นี่ค่ะ คนนี้ก็หึงหวงกันอยู่นะคะ 2คน คือก็ มีคนแอบหึงหวงอยู่นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีถุนได้นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นแม่นะคะ เก้าถ้วยนะคะ สามารถดูแลผู้อื่นได้ดีนะคะ แต่ว่าเขาก็ มีความคิดมากนะคะ คิดเยอะนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เมื่อเขา นอกจากความหึงหวงนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ พลังงานของเขานะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ ในตอนนี้อาจจะหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะสี่ดาบนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้ติดต่อกันนะคะ แต่เหมือนเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะสองไม้นะคะ แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ Page of Pentacles นะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เมื่อเขาแอบส่องแอบมองคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณดูดีในสายตาเขา คุณดูมีเสน่ห์ มีออร่านะคะ คุณอาจจะดูเก่งดูดีนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณอาจจะดูเก่งนะคะ ดูดีนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาอยากจะมายื่นถ้วยให้กับคุณ หรือว่าอยากจะมาง้อคุณก็ได้นะคะสี่ถ้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนความรู้สึกเขาอยากจะกลับมานะคะ มาดูพรณพันธ์อยากบอกอะไรนะคะ ค่ะเมื่อเขาแอบส่องแอบมองคุณนะคะ สีหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีความหึงมีความหวงนะคะ ว่าใครมาคอมเมนต์คุณมากดหัวใจคุณ มาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาก็นี่ค่ะมีความเครียดมีความแบบ ค่อนข้างที่จะหึงเลยนะคะ เขาอาจจะแอบส่องคุณนะคะเนี่ย คุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ ทหารได้ข้าราชการได้ตำรวจได้นะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เขาอยากจะทลายกำแพงระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาอยากจะเปิดไปสู่อีกโลกหนึ่งนะคะ คืออาจจะมีสิ่งดีๆรอคุณและเขาอยู่ในประตูข้างหน้านะคะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ เขาอยากจะเร่งรีบทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาอยากจะเป็นสิ่งใหม่นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเจอสิ่งใหม่นะคะ หรือว่าเพื่อคุณนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะดูแลคุณนะคะ บริวารช่วยเหลือ อยากจะดูแลคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้คุณนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สามารถสมหวังได้นะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ ค่ะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องให้ผู้อื่นนะคะ มีส่วนช่วยนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีสันติวิธีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความรักความสุขสมหวังนะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ